อ้าวทีนี้กลับมานะครับ เอ่อเรื่องหลักๆไปแล้วมาดูเรื่องนี้กันนิดนึงสิคุณนิตยาเรื่องกทมนี่ก็ยังมีประเด็นอยู่ไหมฮะ
มีประเด็นโดยเฉพาะเรื่องที่ดินในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะด้วยนโยบายของผู้ว่ากทม
อ๋อต้องเสียคือตอนนี้เราอย่าลืมนะเรามีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
แต่เรางดเก็บมาพักหนึ่งนะคะแล้วก็รวมถึงก็มีการงดเว้นถ้าหากว่าที่ดินนั้นเป็นที่ดินเพื่อการเกษตร
ฮะ มีทั้งงดมีทั้งลด
มีทั้งงดมีทั้งลดอ่าเราจึงเห็นว่าตอนนี้
ลดอัตราอ่า
แลนด์ลอร์ดหลายคนปรับที่ดินของตัวเองจากที่เคยรกร้างว่างเปล่ามามีวัชพืชขึ้นมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยอยู่ดีๆก็เอารถมาเกรดแล้วก็เอากล้วยมาลงเอามะนาวมาลง
อ่าคืออยากทำเกษตรขึ้นมาทันทีเลย
อยากทำเกษตรอยากเป็นเกษตรกรขึ้นมาทันทีเลยทั้งๆที่ สิบสิบปีเนี่ยไม่เคยสนใจเรื่องนี้นะคะซึ่ง
ครับ
อันเนี้ย มันก็เป็นการสะท้อนในหลายๆเรื่องว่าคนรวยที่ไม่สนใจที่จะจ่ายที่ภาษีที่ดินเนี่ยมันก็มี
อืม
และตอนนี้ยิ่งมีข่าวว่ากทม จะเริ่มดำเนินการในการเก็บภาษีที่ดินในพื้นที่ของกทมเนี่ยนะคะก็จะจะมีเสียงสะท้อนตรงนี้ออกมาแล้วก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่ายังมีคนอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้สนอกสนใจกับเรื่องนี้ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการจะจ่ายภาษีที่ดินนะคะทางคุณจักรพันธ์ผิวงามค่ะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างทำข้อมูลเชิงลึกถึงแนวทางในการเก็บจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามแนวคิดนโยบายของผู้ว่าชัชชาตินะคะที่จะปรับอัตราการเก็บภาษีที่ดินประเภทต่างๆใหม่เพราะว่าอัตราที่เก็บในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ถึงเพดานที่กำหนดนะคะโดยจะมีการออกเป็นข้อบัญญัติของกทมแล้วก็น่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนกันยายนนี้โดยในปีหกห้าการเก็บภาษีที่ดินยังทำตามกฎหมายที่มีอยู่ไปก่อนตั้งแต่ตุลาคมหกห้ากทมก็จะลงไปสำรวจพื้นที่ภาษีแล้วก็วางแนวทางการเก็บใหม่
อ๋อ
รองผู้ว่าบอกว่ามองว่ารายได้ที่จะเป็นภาพรวมในช่วงสามเดือนที่เหลือนะคะกรกฎาคมสิงหากันยาของปีงบประมาณหกห้าจะต้องเก็บรายได้ให้เข้าเป้าที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านและไม่ได้มองเฉพาะภาษีที่ดินค่ะขณะที่แนวทางการเพิ่มอัตราภาษีก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปด้วยนะคะทีนี้แหล่งข่าวอันนี้เป็นแหล่งข่าวจากในพื้นที่กทมนะคะบอกว่าแนวคิดการปรับอัตราภาษีที่ดินในเบื้องต้นเนี่ยจะต้องทบทวนอัตราที่ดินทุกประเภทให้เกิดความเท่าเทียมกันนะคะตอนนี้กทมได้มีการส่งใบประเมินให้กับคนที่ต้องเสียภาษีที่ดินแล้วทั้งห้าสิบเขตมีอยู่ หกแสน กว่ารายให้มาจ่ายภาษีภายในเดือนกรกฎาคมนี้แต่ว่าใน หกแสน กว่ารายนั้นไปรษณีย์ตีกลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หกหมื่น รายค่ะทำให้ต้องปรับวิธีการใหม่โดยการส่งไปรษณีย์ลงทะเบียน
อืม
ซึ่งถ้าลงทะเบียนแปลว่าเจ้าของบ้านต้องเซ็นรับแปลว่าคุณรับรู้แล้วหรือไปเคาะประตูบ้าน
ครับ
และที่สำคัญเขาบอกว่ามีวิธีการหนึ่งเขาบอกว่า ที่ไปรษณีย์ตีกลับเพราะว่ามีบางคนนะคะรับจากมือไปรษณีย์แล้วพอเปิดซองอ้าวเรื่องเก็บภาษีคืนให้ไปรษณีย์
สะดุ้งเลยอย่างเงี้ยนะ
สะดุ้งเลยแล้วบอกไม่เอาไม่รับ
<laughs> ไม่เอาไม่รับอ๋อ
ไปรษณีย์ก็ต้องตีกลับแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะและก็เขากำลังหาวิธีการว่าจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดการหลีกเลี่ยงแบบนี้นะคะ
อืม แต่จริงๆไม่เอาไม่รับเนี่ยคุณก็แค่ไม่รับเอกสารแต่ว่าข้อมูลมันอยู่ว่าคุณยังไม่ได้เสียภาษีมันก็จะทบไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ
โดนค่าปรับนะ
ค่ะ
เอ่ออย่างผมเนี่ยนะผมผมอยู่คอนโดเนี่ยผมก็ได้นะคุณอธิยา
ค่ะ เหรอคะ
เอ่อแต่ผมไม่ได้สะดุ้งนะ
ค่ะ
เพราะผมไม่เจอไปรษณีย์ <laughs> คือเขามาเสียบเอาไว้นะ
<laughs> ค่ะ
จริงๆเอาตรงนั้นก็ไม่เยอะอะ
ไม่เยอะเพราะคุณเป็นที่ดินเกษตรไง
ผม ไม่ไม่ไม่ที่กรุงเทพเนี่ยคอนโดเนี่ยเสียเท่าไหร่เองปีที่แล้วผมก็เสียนะเสียสองสองร้อยกว่าบาทค่าปรับอีกยี่สิบบาท
เอาที่กรุงเทพเหรอคะ ค่ะ อ๋อ เพราะที่ดินมันมันไม่เยอะไงคะ
ค่าค่าน้ำมันไปเขตกับค่าจอดรถข้างนอกแพงกว่า
เออแต่คนที่เป็น landlord ไงคือเขามีที่ดินเป็นปึกๆเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละที่ก็จะหลายสตางค์อยู่เนี่ยนะคะมูลค่ามันก็หลายสตางค์ทีนี้
โอ้นะ
เขามีข้อมูลพบว่าตอนนี้ประชาชนเริ่มมีการขอเปลี่ยนการใช้ประโยชน์จากที่ดินเปล่าที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น แปลงเป็นที่ดินเกษตรกันมากขึ้น
อ๋อแบบเขาเรียกเอ่อมี เมื่อก่อนเรามีเกษตร ผสมผสานใช่ไหมเกษตรเชิงเดี่ยวตอนนี้มีเกษตรริมถนน
ค่ะ เกษตรในเมือง
เกษตรริมถนน
ริมถนน
เกษตรในซอยอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ค่ะ
เยอะแยะกันมากขึ้นนะ
อยู่ดีก็มีคนอยากเป็นเกษตรกรกันมากขึ้น
เอางี้ไหม ใครที่เป็น landlord และไม่อยากเสียภาษีที่ดินแบบโอ้ไม่ไหวแล้วพอละเปลี่ยนกันไหม
ทำไง
เอาที่ดินมาให้ผมเดี๋ยวผมเสียภาษีให้เอง
จริงเหรอ
<laughs> โอ้นะไม่งั้นกทมก็จะไม่มีเงินมาพัฒนานะ
<laughs> ใช่
โน่นนี่นั่นปัญหาเราก็เยอะก็ก็ต้องมีรายได้
ค่ะ
เพราะว่ากทมก็อยากจะทำตาม
นโยบายอ่ะ
นโยบายหรือตามความต้องการหรือปัญหาของประชาชนในกรุงเทพนั่นแหละ
แต่ว่าประเด็นคือต้องหาเงินได้ด้วย
ต้องหาเงินด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยว
ค่ะ
ผู้ว่าชัชชาตินี่ไลฟ์เหนื่อยเลยนะครับไลฟ์สดจนเหนื่อยแต่ไม่มีเงินทำงานนี่ไม่ได้นะต้องให้ให้เงินท่านด้วยนะ
อืม แย่เลยเพราะว่านโยบายตั้งเยอะอ่ะ
นโยบายเยอะเท่าไหร่แต่สองร้อยกว่าข้อเนี่ย
เออแล้วนโยบายหลายอย่างก็ต้องใช้เงินด้วยนะคะผู้ว่าไม่มีเงินก็ทำตามนโยบายไม่ได้